สวัสดีครับ หนึ่งในการตั้งค่าที่ช่วยประหยัดแบตเตอรี่ให้กับ iPhone และ iPad ได้นั่นคือคุณสมบัติ True Tone ซึ่งเราสามารถเปิดและปิดการใช้งานได้ง่ายๆ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า แตะจอภาพและความสว่าง โดยในหน้าจอการตั้งค่าจอภาพและความสว่างนี้ ตามค่าเริ่มต้นบน iPhone และ iPad สวิตช์ True Tone จะเปิดเอาไว้ คุณสมบัตินี้จะใช้เซ็นเซอร์ในการตรวจสอบความสว่างของสภาพแวดล้อม แล้วปรับสีและความเข้มของจอภาพ เพื่อให้เหมาะสมกันโดยอัตโนมัติ ภาพที่ปรากฏขึ้นจึงดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น หากเพื่อนๆปิดคุณสมบัติ True Tone จอแสดงผลจะรักษาสีและความเข้มให้คงที่ ไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงก็ตามครับ การเปิดใช้งาน True Tone บน iPhone และ iPad อาจมีผลต่อการใช้แบตเตอรี่เล็กน้อย เพราะคุณสมบัตินี้จะใช้เซ็นเซอร์วัดแสงและสีรอบข้าง เพื่อปรับโทนสีของหน้าจอให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม ช่วยให้หน้าจอดูสบายตาขึ้นในทุกสถานการณ์ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้คุณสมบัตินี้ การปิดไว้จะช่วยประหยัดแบตเตอรี่ได้ครับ แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้ก็เปิดไว้ได้นะครับ เพราะการทำงานในส่วนนี้กระทบกับแบตเตอรี่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่มากจนถึงระดับที่ต้องกังวล โดยทั่วไปการปิด True Tone อาจช่วยเพิ่มระยะเวลาการใช้งานแบตเตอรี่ได้เล็กน้อย แต่ไม่สามารถระบุเป็นเปอร์เซ็นต์ที่แน่นอนได้นะครับ เนื่องจากขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานและสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันไปของแต่ละคน เพื่อนๆสามารถเลือกเปิดใช้เพื่อความสบายตาในการใช้งานได้ครับ สำหรับคุณสมบัติ True Tone รองรับตั้งแต่ iPhone แปด ขึ้นไป iPhone เอส อี รุ่นที่ สอง และใหม่กว่า iPad รุ่นที่ เก้า ขึ้นไป iPad Pro ทุกรุ่น iPad Air รุ่นที่ สาม ขึ้นไป และ iPad mini รุ่นที่ ห้า ขึ้นไป เพื่อนๆที่ใช้งานเครื่องในรุ่นที่รองรับ ไปเลือกเปิดหรือปิดการใช้งานกันได้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ